เราให้อาหารขาวจั๊ว
จุกยางที่วางอยู่ที่โต๊ะไปไหนแล้วอะ
อะไร
จุกยางกลมๆอะ
กูไม่รู้
เอาก็มันวางอยู่ข้างบนแล้วมันไปอยู่ไหนอะ
อ๋อ ต่อไปเป็นปลาของป้าหนูนะ มัวแต่ไปหาจุกอะไรไม่รู้ ไม่กิน เนี่ยเอากินกินกินเขาเผลอทำ ทำผิดเผลอไปทำอันอื่น ต่อไปเป็นตัวนี้ ย่า ไม่กิน อีกตัว เอ้า เอาอยู่นี่อยู่นี่แอบอยู่ตรงนี้นี่เองอาหารมาแล้ว ไม่กินเหมือนกัน ทำไมมันไม่กินอ่ะ มันกินแล้ว อร่อย อร่อย ตอนนี้อิ่มเหรอ น้องตายไหมเนี่ย โอ้ขี้มันยังดีนะ ตัวนี้คงอิ่มอ่ะ เนี่ยตอนนี้กินอ่ะ เนี่ย เราไม่ทำอะไรมันแล้วกันเดี๋ยวมันตายเหมือนปลาหางนกยุงค่อยๆตายทีละตัวฝังมาหลายตัวเลยเนี่ยแล้วทำป้ายหมูสดให้น้องด้วย นี่ ไอ้